นก
ต้องไอ้วุฒ
แค่ธรรมดา แค่ธรรมดากูก็อยากร้องไห้แล้ว
Insanity อ่ะของแท้เว้ยคือแบบกูเข้าไปได้ห้าวีแม่งผีหักคอตายหมดทั้งตี้อ่ะ
เอาล่ะวันนี้เราจะมาโดน
โอ้
ตุงตุงไล่ฆ่ากัน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย กูตาย
เฮ้ยใครมันทับกูเนี่ย
โอเคกูลุกขึ้นมาแล้ว
อันนี้เราก็เก็บของจำเป็น
วันหนึ่งกูหยิบของไม่ได้ หยิบอะไรไม่ได้เลยเว้ยรอมันหนึ่ง รอมันโหลดกูไม่ได้เล่นนานละ
ผีตุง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 
เช้าอ่ะ เช้าอ่ะ โอ้เช้าอ่ะ
พร้อมแล้วเว้ยพร้อมแล้วเว้ยขวัญเอ้ยขวัญมาไป
เฮ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา ฮะ
มันหลอน
เปิดไฟดิ
น้องกูมันหลอนมีอาจารย์น้องกู
เฮ้ยรอดแล้วโว้ยขวัญเอ้ยขวัญมา
อยู่บังเกอร์รัสเซีย นี่มันจอม
เฮ้ย
เอ้ยเราเจอไอ้นี่ว่ะ
ตุง
คุงคุงคุงเหรอ
ไอ้ไอ้ผีตัวนี้มันบอกว่ามันโดนฆ่าว่ะ
อะไร มาช่วย เผาแม่งเลย
เอ้ยชายอย่าเล่นไฟเดี๋ยวมันดับ
เฮ้ยเดี๋ยวฟังเสียงลอยได้เสียงลอยได้
โอ้มันทำให้มันทำให้ง่ายขึ้นไหมอ่ะ มันมันเล่นอะไรมันมันเล่นการผี
เฮ้ยมันบอกว่ามันมันจะฆ่าเรา
เราต้องเราต้องลงกระดานผีวะ
มันจะฆ่าเรา มันทำร้ายเรา
โอ้ย
ต้องการอะไรจากสังคม
โอ้ยผี
เฮ้ยไอ้ชัยไอ้ชัยไอ้ชัยอ้าวไอ้ชัยไอ้ชัย
เออ
โอ้ผี
ฮะเดี๋ยวนะอันนี้มัน
เฮ้ยอย่าตามกูอย่าตามกู
ได้ได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยอย่าตามเลย
กูตาย
เฮ้ยอย่าตามเลยอย่าตามเลยอย่าเลยตามเลยอย่าเลยตามเลย
อย่าตาม เฮ้ย
กูหลอกหลอนแล้วกูลุกไม่ได้
ตามเลย เฮ้ยอย่าตามกันเลยนะ
ไอ้ชัยตายไอ้ชัยตาย
กูหันมาแม่งแม่งวิ่งเข้าตูดเลย
เฮ้ยอย่าตามเลยนะ
กลายเป็นวิญญาณ
เฮ้ยอย่าตามเลย
เอาเฮียตายหมด เหลือกูคนเดียว
เฮ้ยอย่าตามเลย
กูอยู่ข้างๆมึง กูอยู่ข้างๆมึงเดี๋ยวกูดูให้ มาแล้ว
อย่าตามเลย
ไอ้กูเห็นมุดเออ
แม่งกลายเป็นวิญญาณกันหมดแล้วอ่ะ ไอ้ยังไม่ถึง
เฮ้ย
เอ้ย
ผีตัวนี้มันเปิดไฟต่อ
เออ
ไฟ
สำรวจก่อน
เลยนะมันออกได้ได้ไง ไม่รู้ว่ามันจะเป็นหมาป่าเดียวดาย
เฮ้ยเปิดโทรทัศน์อีกประหยัดไฟบ้างประหยัดไฟแล้วแม่งโอ้ยแม่มึงไง โอ้ยมึงดักทางกู
ตุ้งตุ้ง
โอ้
อ๋อ
ยแล้วใครมันมีไม้กางเขนมึงไม่ใช้วะตายหมดไอ้เหี้ย
ตายโง่
เออเราลืมเอาไม้กางเขน
ใครใครไม่ได้เอามาวะ
แล้วมึงแล้วมึงไม่ใช้ไม้กางเขนวะไอ้วุฒ
ตายโง่
ลืม
โอ้ยตายหมดตายหมดเอาใหม่เลย
ที่ตรง
กด
เอ็งอะกดเอ็งกดเริ่มเลยหัวห้องมันต้องกดเริ่มไงมันเริ่มไม่ได้
เอ้า กูเป็นหัวหน้าห้องแล้วเนี่ยประเด็นขอขอรอเลือด
เออ ของเราก็เตรียมของเตรียมไว้แล้วเอากด
โอเคเขาแล้วขอ
กดเริ่มเลย เออเราไปหมู่บ้านนะรอบนี้
นี่นะนี่คือหมู่บ้านของ
ไปหาหลวงพ่อไปหาหลวงพ่อ
หลวงพ่ออยู่ไหน
เนี่ยมีโบสถ์ด้วยไปหาหลวงพ่อ เออ
เฮ้ย gameplay pause
ไปหยิบ
เออ
ข้าวของที่มันจำเป็นนะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
รอดแล้วโว้ยรอดแล้วโว้ยฝันเฮ้ยฝันมา
ผีตัวนี้ชื่อว่า อเดรียนาอโดยี ใช่ไหมอ่านไม่ออกโอ้ไอ้วุฒ
ว่าผีตรงตรงตรงใช่ไหม
นี่ไง ไปหาหลวงพ่อมา
ตรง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 
หลวงพ่อครับ นี่ระฆังเหรอ กดกดกดระฆังไม่ได้
ตามผีดีกว่าสวัสดีครับคุณผี
สวัสดีครับคุณผีเฉย
หลวงพ่อ
จำจำตอนที่เราเล่นกันได้ไหม
เออจำได้ว่ะ
เอ้ยกูเจอบางอย่าง
คุณตายยังไง
บางอย่างกูน่าอร่อย
เท่าไหร่ คุณอยู่ไหน คุณอยู่หรือเปล่า
นี่อะไรวะ
ตอนดูยูเวิร์
ไม่เจออะไรเลยนะ
ชื่ออะไร
เดี๋ยวลองไปดูตรงหลุมศพ
เอ้ย เอ้ย
อะไร
อะไร ชื่ออะไร เฮ้ย
คือนายก
ชื่ออะไรไม่ตอบวะ
มันไม่ได้อยู่แถวนี้เว้ย
ฉันไล่คุณออก
ทำไมกูเจอจรวด missile วะ
ไม่ผ่านการเคลมเป็นเอ่อ
ทำไมอ่ะจรวด missile โอ้ยตรงนี้มีให้เล่นด้วยเราอย่าเพิ่งเล่นดีกว่าเนี่ยไอ้ไอ้คุยกับผีเนี่ย ไอ้วุฒิอย่าเพิ่งคุยกับผีตรงนั้นนะ
เออเดี๋ยวมันหลบน้านะ
ระวังโดนผีตรงๆหลอกนะ
เออตรง
มันจะมีออกมาจากโบสถ์ไหมหรือว่าไม่มีผี
มันอาจจะมีขึ้นอยู่กับมันถ้ามันโกรธแล้วก็มันมาแน่นอนอ่ะ
มันก็คงจะกิ๊กกระแชก โอ้นี่ปิดได้นี่ปิดได้ว่ะ
ต้องหาห้องที่มีผีก่อนนะ
มันอยู่โรงเรียนแน่เลยไอ้ผีโรงเรียน
เอ๊ะทำไมหน้ากากที่ข้างแถบมันคุ้นๆวะ หน้ากากอะไรจิ้งจอกเหรอ
ใช่จิ้งจอกเก้าหางเอง
เฮ้ย คนที่
ตอนนี้ผมได้สำรวจมาระยะหนึ่ง อ่า ไม่เจอผีเลย
รอด้วย
เราว่า ไปได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นผีตุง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 
นี่ว่าโรงเรียนสอนอะไรโรงเรียนสอนวิชานารูโตะ
ไม่รู้สิ
รอก่อนอย่าเพิ่ง
ไอ้บ้านเล็กๆหลังเนี้ย
ไป
มันน่าจะมีผีตุงตุงอ้าว
เฮ้ยมีกระดูกด้วย
สเกลิตัน
เก็บหลักฐานหลักฐาน
ไหนกระดูกมาเดี๋ยวกูถ่าย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ไหนพอถ่าย
เก็บแล้ว ถ้าเจอผีให้ถ่ายหน้ามันนะ
เก็บแล้ว เฮ้ย
ค่อยๆตามมานะเราผีเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนแน่นอนเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นผีโรงเรียน
ถ้าเจอผีบอกด้วยเพราะเราปิดเสียงเกมอยู่เราเลยไม่รู้
ถ้าเราปิดเสียงเกมมันจะไม่มีอะไรน่ากลัวเลยเว้ย
นั่นแหละถ้าปิดเสียงเกมมันก็แค่นั้นแหละ
ตุ้งตุ้งตุ้ง
เฮ้ยเฮ้ยตรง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 นั่นไอ้
โอ้ยโอ้ยถ่ายถ่าย
กูไปละกูไปละถ่ายหน้ามันไว้ไอ้ชัยถอยมาถอยมาเร็ว
ถ่ายถ่าย
ว้าตัง
ถ่ายแล้ว
ฉันเกลียดผีตุ้ง
ถ่ายแล้ว
ตุ้ง
ไอ้วุฒิโดนจำสแกร์ไหนวะถ่ายได้ยัง ไอ้วี คุก
เอ้ยเอ้ยมึงมึงพูดเหรอมึงมึงพูดอะไรมึงพิมพ์อะไรในแชทเนี่ย นี่ไง น่ากลัวจัดเนี่ยมันต้อนรับเราอย่างดีเลยชัย
ถ่าย
ถ่ายอะไรวะ
รู้ใช่ไหมว่าเรามีไม้กางเขนเรายังไม่ใช้เลย
เอาไม้กางเขนมาด้วยชัย
ก้าว ก้าวดูถ่าย
เออ
แล้วกูจะออกจากหน้าเมนูนี้ยังไงวะเนี่ย
กดรูปหนังสืออะ
ออกกดที่
นี่นะผลของการไม่เปิดเสียงเกมนะ
ไหนวะ อ่าเอาพี่แชทออก แล้วก็ขับไล่ปีศาจ
เออขับไล่ปีศาจมา
ถ้าประตูปิดแปลว่าผีมันหลอกหลอนวิญญาณ
มันเป็นผีโรงเรียนแน่เลย เหยียบเข้าไปแล้วไอ้วุฒเป็นลมเลย
ผีเจาะปากมาพูดเห็นป่ะมึงดูในแชทดิมึงพิมพ์อะไรนะ
มันบอกว่าเออนี่ไงมันบอกว่าตุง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 แล้วก็ตะละเล่น
โอ้ยความสามารถมัน
ก้าวอยู่ไหน
ความสามารถมันเยอะจังวะมันทำไฟกระพริบได้ด้วยเนี่ย
ก้าวอยู่ไหน โอมีอากาศ
ไปชั้นสองกันดีกว่า ดูดิไฟกระพริบ
มีมีคนเปิดปิด
ถ้าผีมาเราไปแอบในตู้ได้นะ
ต่อเรื่องงาน
โอ้ยนี่ไง พวกมันมันมาแอบเปิดโทรทัศน์เปิดทีวีตรงนี้
ระวังโดน
ว้าวแหลกแหลกแหลกโหลดผีโหลดผี
ผีตุงตุงตุง
ให้มันโหลดผีวะผู้เล่นเสียงมันวะ
ตามมาตามมาผียังไม่มาเราก็ยังร่าเริง มันอยู่ห้องนั้นแน่เลยห้องสุดท้ายอ่ะ ในห้องนี้แหละ เอออยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้
ห้องอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่ชัยมงคล
วางก่อนเลย วางก่อนเลย
คุยได้ปะวะ
วางเลยจบ วางก่อนเลย เออ
เออ
เออ ประตูปิดเองครับมีอาการ
เฮ้ยผีมันเจาะปากมาพูดอ่ะดูดิกูยังไม่ได้พิมพ์อะไรเลย
ไม่เห็นมี
ปวดเหี้ย
เฮ้ยผีตัวนี้มัน
มันน่าจะบอกว่า
มีอาฆาตอะไรอาฆาตแค้นยิ่งนะ
เป็นไปได้ว่าอาจจะมีผีตุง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 อยู่ใกล้
ตู้เซฟใครวะ แต่กูไปเลยไม่ได้เลย
อ่าชัยลอยตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าตรงนี้ปลอดภัยสุดเพราะว่าชัยวางไอ้นี่ไว้ เราจะออกไปเอาของเพิ่มเติมนะ
ยังชอบเลยตายแล้วยังพูดได้อีก
เฮ้ย ก้ามไปสับสับสวิตไฟไหม ตู
ได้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 
เปิดเปิดเปิดไฟดู
โอเคเปิดแล้ว
เปิดไม่ได้ กดไปได้วุฒดูดูหลังให้เราหน่อยวุฒอยู่กับเราไหม วุฒสิงสถิตอยู่กับเราไหมเนี่ย
เราดูประตูอยู่
เออวุฒดูให้เราด้วยนะ
ประตูหน้ารถ
ถ้ามันมาบอก
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดมันเป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้น
มันเขียนไว้มันโกโจล้ำมันบอกว่า alert
หยุดการล่าผีด้วยไม้กางเขนเราต้องใช้ไม้กางเขนด้วยนั้นใช้
เอ้า เอ้า
อะไรเหรอ
เปิดไฟฉายไม่ได้ มีอาถรรพ์ อาถรรพ์อาถรรพ์ของกูคือเปิดไฟฉายไม่ได้
ตุงตุง ตุงตุง
ไอวุธไอวุธเราอะไรมาบ้าง
เอาไม้กางเขนเครื่องคุยกับผีแล้วก็ไฟฉาย
ยึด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  ยึดยึดหมดยึดหมด เดี๋ยวเราจะลองไปคุยกับผีดู ออฟ เจอ ghost ghost orb ที่ไหนวะไอ้ผี ไหนไหนไหนเรามาคุยกันดิไอ้ผีมานะผมจะมาคุยกับไอ้กระดานเนี่ยนี้ อ่าผมจะคุยผมจะถามเขาว่าคุณต้องการอะไรชื่อไม่ถามนะ
เฮ้ย
อะไร
แม่งปลาสมุดใส่กู
กูว่ามันโกรธว่ะ
มาดิน้องกูมีไม้กางเขนและศักดิ์สิทธิ์แน่นอน มันอยู่ห้องกูมันอยู่กับกู
คุณใจดีไหมคุณใจดีไหมมันบอกไม่ใจดีนะ ต้องการอะไรจากสังคม ถามแล้วก็ไม่ตอบเนี่ย
เฮ้ยมันมันปาแก้ว
ใครมาโซมัดโกโจวะ
โกโจ
ถามเลยนี่ถามผี เออเออกูถามผี
อาลาว มาโนบอลโมชั่นโอ้มันอะไรสักอย่างเนี่ย
เออ เอออะไรอะไรไม่รู้เออ
เฮ้ยพระจันทร์สีเลือดไอ้เหี้ยพระจันทร์สีเลือด
บัตรมู
ไอ้ชัยบัตรมูลบัตรมูล
มาดิ กูมี กูตา
เฮ้ยมึงวางไม้กางเขนไปแล้วมึงไม่ต้องกลัวตายไอ้ชัย
ว้าวคุณที่ฟิกโอ้โหสองแสน
เฮ้ยเหี้ยอันตรายว่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ผีมาผีมาเว้ยแม่งพระจันทร์สีเลือดพระจันทร์สีเลือด
เฮ้ยพระจันทร์เต็มดวงเหรอเอา
ไม้กางเขนกูโดนเผาเลย สวยละ กูไม่ปอกภาระ กูพร้อมแล้วมันมากูจะถ่าย
มึงได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง
กูได้พี่หยดมา
เอ้ยไม่ไม่อุณหภูมิด้วยไอ้ผีตัวนี้อะไรวะ
กูได้มันเขียนหนังสืออยู่ เฮ้ยออกไปดิ Blood Moon Blood Moon is light Blood Moon is light ซอมบี้บุกซอมบี้บุก
ประตูก็ไม่เห็นปิดไม่เห็นมีผีไล่ อ๋อมันมันระฆังทำไม
แต่เมื่อกี้มันปาสมุดนะมันปาสมุดใส่กู
อ๋อ
เฮ้ยมันเขียนเหรอ
ระฆังปกติมันแบบ
ใช่มันเขียน
เดี๋ยวนะปกติระฆังมันสั่นไหม
มาดิ มาดิน้องถ่ายนะเว้ย
ถ้าปกติระฆังไม่สั่นก็แปลว่ามันผีอยู่ตรงระฆัง
อยู่ในจิ้งจอก
อุ้ย เอา ตอนนี้มาแต่ประตูเนี่ย
Ghost Orb นี่มีปะกล่องวิญญาณอ่ะมันคุยไม่ได้แน่
มันไม่มีปากนะแต่มันให้กูคุยเนี่ยนะวายทำไม
มัน
เดี๋ยวตอนนี้ก็
อะไรแต่เรา
จืดมา
โอ้ยกูเห็นวิญญาณวิญญาณร้ายวิญญาณร้ายตามติด
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไหนวะ
ผีหลอก
ไอ้วูจะเดี๋ยวเป็นวิญญาณหลอนมาก
ไหนวะ ไหนกูที่ไหน where are you
เราจะตามติดไปทุกที่ผีหลอกวิญญาณ
เราจะเช็ค อือ ดูไอ้เครื่องนี้ไว้ด้วยนะถ้ามันขึ้น
เอาเข้ามาเลย เข้ามา
ไม่อะไรเราแอบตู้ตรงนี้ได้
ถ้ามันมาบอกกูนะ
เอ้ยมาอยู่มาอยู่ตรงเรามาอยู่ตรงเรานี่มีตู้มีตู้แอบได้
ไม่เข้ามาแล้ว กอมาแล้วก้าวกอมาแล้ว
มาดิ
อี เอ็ม เอฟ ขึ้นห้าป่ะมันแบบติ๊ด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 ป่ะ
กูหลบเลย จังหวะนี้กูหลบเลย
ประตูยังไม่เห็นปิดและไม่เห็นมีผีไล่เลยทำไมเวลาอยู่ข้างนอกผีไล่
วุฒไปดูอยู่นะวุฒตอนนี้วุฒอยู่ไหนอยู่ตรงตู้เราปะว่าไม่ใช่
ไม่เราอยู่หน้าหน้ารถก็เช็คว่าประตูปิดยังถ้าประตูปิดแล้วผีไล่
ทำไมเองต้องไปอยู่หน้ารถ อ๋ออ๋อเองเช็คว่าผีมันจะไล่ไหม
ใช่ถ้าผีไล่ประตูจะปิด
มึงอยู่กับก้านเหรอ
อุณหภูมิแบบ
ยังไม่อยู่กับกู ฮะ
อุณหภูมิไม่ติดลบนะเรารู้แค่ว่ามันเขียนได้แค่นั้นเลย
เฮ้ยอย่าไปดิก้าอย่าทิ้งกูดิ
เราต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะหา ghost orb อยู่
เรามีคำถาม ทำไมผีมันไม่ไล่
มันโดนไม้กางเขนสิ้นฤทธิ์ไปแล้วมั้ง มันสิ้นฤทธิ์แล้ว แม่งคืนพระจันทร์สีเลือดเลยมองอะไรก็ไม่เห็นให้ตายคือคำสอน
รอด้วย
กูกลัวเด้อ
รถอยู่ไหนเวเดคา วายเดคา
ก็นี่ไงรถ
กลัวผีอาม่ามาล่ามาฆ่ามาตีมาต้ามาซ่า
เฮ้ย ประตูเปิดดิลูก
ประตูเปิด
ใครปิดไว้
อะไรประตูมันก็เปิดอยู่ไม่ใช่เหรอ
สิงตง
ใช่กล้ามึงรีบกลับมามึงดู stamina กู ศูนย์แล้วมึงศูนย์แล้วแปลว่าอะไร
แปลว่าโกรธ
ก็คือแบบ ผีบางตัวมันจะมีผลต่อ stamina เว้ยเพราะงั้นเรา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 มีแผนอยู่แล้วเราเอา เทียนมาน่าจะพอช่วยเหลือเราได้
งั้นก็ตายคนเดียว ไอ้ก้ามาแล้วใช่ปะ
ยังไม่มา
โอเคตายปะ
ถ้ามาเดี๋ยว
ตุ๊
ถ้ามามันจะเป็นผี
เราอยากเล่นเจ็ดวันกันนะ
ไม่น่าเบื่อเราผ่านแล้ว
สวัสดีวันจันทร์
งั้นก็เล่นอันนี้กันเล่นสเปกเตอร์ต่อรอเดี๋ยวตาหน้าให้จับ ตอนนี้กูอยู่กับ คำสอนซอลมิ มืดชิบหายเลย มืดจังเลยอ่ะ ผมมองไม่เห็น ฝึกเหนื่อยเหลือเกิน
มันกรีดการ์ดมันกรีดการ์ดว่ะ เอาเทียน
E M E M P ไม่มีแต่พารากดโอเดอร์มา กล่องวิญญาณมันพูดปะเก้ามันพูดไม่ได้ใช่ปะ
เออ เราลองไป
เออมันไม่พูดเลยอ่ะ
มัน
E M P
มันไม่คุยมัน
Finger ไม่มีไม่มีอะไรเลย
introvert มัน introvert มันไม่คุย
มัน introvert ใครบอก
ปิ้น แต่นิ้วมือมันก็ไม่มีนะเว้ยถามดิ มันบอกว่าคิวคิวคิวฆ่าอย่างเดียวเลยมึงโดนไม้กางเขนกูสิ้นฤทธิ์ไปแล้วมั้งเนี่ย เอ้ากูสแปมถามเลยเอ้า ตอบกูดิ
เก้า
อะไร
ว่า ระวังหน่อยก็ได้
เอ้าปิดประตูทำไม
ไฟฉายเป็นไรวะ
ไฟฉายเออ
แบตมันจะหมดอ่ะ
เอาถ้วยนั้นเลย
อ้าวกูจุดไฟกูจุดไฟจุดไฟให้มันสว่าง สลืมสโลสโลสเล
มึงบูชาซาตานเหรอ
อ้าวกูโดนโด
เรา อะไร
ไฟฉายกูไฟหายไปอันหนึ่งไอ้ควายไอ้ควายกูเข้าตู้อ้าเข้าตู้ไม่ทันอ้า อ้ามาได้
เฮ้ย
อะไรวะ
ไม่นะ
โอ้ สิ้นฤทธิ์แน่วะ
โดนผีแล้วค่ะ
นี่ไงสิ้นฤทธิ์ละ
ผีตุงตุง
สิ้นฤทธิ์
เนี่ยโดนผีตุ้งตุ้งตุ้ง
ให้เลือกว่ามันคืออะไรนะ เราว่าสิ่ง
น่าจะเฉดกูว่า
มันคือผีตุ้ง
ที่จะเป็น
เฉด
ตุ้งตุ้ง
เฉดเหรอ
เฉดเหรอ
ไอ้วุฒเจอลายนิ้วมือปะวะตามหน้าตรงหน้าต่างอะ
เฉดเดอร์
ไม่เราเห็นแค่มันปาแก้วกระจกอะไรก็ไม่รู้
แค้นเนี่ย
มันเป็นพันเราโม่ มันเป็นเฉด
ผีเฉดผีเฉด เออ มันโดนแม่ไล่หัวออกจากบ้าน เอ้ยผีบางตัวมีความสามารถด้วยผีตัวนี้มันไอ้นี่ได้เว้ย มันสามารถ
กรีดการ์ด
ผีเจาะปากมาพูดได้ อิมเลเตอร์ใช่เลย
แต่มันบอกว่า
ไปนะ ไปไหมอาวุธขึ้นรถมา
ตุ้ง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 
มาทุกคนขึ้นมาจะไปแล้วพร้อมยัง ไปนะ
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ไอ้วุฒบอก where did you go where did you go มึงจะสิมกูบ่
ได้
ไปเลยไปเลยกูตายแล้ว
ลาก่อน
ทำไมท่าตายกูนอนแอดกูนอนเอ็ดเป็ดอัดปาดอยู่ตรงนี้วะ ไอ้เหี้ยอย่างกระท่าวิดพื้น
เราตายก็ตัว
ไอ้ชายรอดคนเดียวไอ้เวน
เล่นกัน เล่นกันต่อเลยเราจะนี่เราจะกินข้าว
กูวิ อ้าว
กินข้าว
เพื่อนรู้นะว่าเรามีเวลาเล่น ถูกปะ เออถูกเวเชด โอ้ได้มือเจ็ดวัด
โอ้ยกูโดนหักตังค์ครึ่งนึงเพราะกูตาย
เออ
กูโดนหักตังค์
โดนเกียร์งั้น
ความจริงถ้าตายแล้วไม่ควรได้เงินนะ
โอ้ยกูโดนหักตังค์กูโดนหักตังค์โอ้ยโกรธแหละเชอ
เออ
ตายทำไมล่ะ